อยู่กับช่องบ่าวลาวเหนืออินดี้กันนะครับทุกคนครับ อยู่ที่เมืองไทยตอนกลางคืนมันดูน่ากลัวไหมครับ นี่แหละครับ สิ่งที่หลายคนนะก็อยากจะรู้หรือว่าอยากจะฟังเนาะ ที่จากคนลาวคนหนึ่งที่มาอยู่เมืองไทยเนาะ นะครับทุกคนครับ ผมบอกเลยว่าอยู่ที่ประเทศไทยนะครับ ตอนกลางคืนนะครับ มันดูไม่น่ากลัวนะครับ เพราะว่าแสงไฟมันเยอะมากเลยนะครับ มันไม่ได้เหมือนอย่างทางบ้านผมนะครับ คือแสงไฟมันจะไม่ค่อยมีเลย เป็นแบบนี้นะครับ แล้วโจรหรือคนร้ายแบบนี้มันมีเยอะไหมอยู่ที่เมืองไทย เราก็ไม่รู้นะครับ แต่มันก็ไม่ควรจะประมาทนะครับ ตอนกลางคืนอะไรแบบนี้นะครับ แล้วคนลาวบางคนเขามาอยู่เมืองไทยเขาก็กลัวนะครับ ว่าจะไปนู่นไปนี่นะครับ แบบว่าไปตอนกลางคืนบ้างหรือไปตอนกลางวันแบบนี้นะ กลัวว่าโดนหลอก โดนแบบกลัวโดนแบบนู้นอย่างนี้นะครับ แต่ยังสำหรับผมที่ได้มาอยู่เมืองไทยนานแล้วนะครับ ผมก็ยังไม่เคยเจอกับตัวเอง แล้วผมก็ถามว่าน่ากลัวไหมอยู่เมืองไทย ผมก็ไม่ได้น่ากลัวนะครับ เพราะว่าหนึ่งเขานะครับ เขาก็แบบพูดจาเป็นภาษาบ้านเราอยู่แล้ว แล้วสองมาก็เป็นคนร้ายชิงทรงชิงทรัพย์แบบนี้มันไม่มีนะครับ หรือว่าเคยยินออกข่าวไหม แต่ผมก็ยังไม่เคยยินออกข่าวนะครับ เป็นแบบนี้นะครับทุกคนครับ แล้วอยู่ที่เมืองไทยถามว่าน่ากลัวไหม นี่เลยครับ ที่ผมอยู่นะ ก็เป็นถนนสี่เลนแบบ ก็ดูแบบเปลี่ยวๆนะครับ แต่ว่าอยู่ที่ประเทศไทยนี่คือแสงไฟนะครับ เขาจะเยอะมากเลยนะครับ เป็นแบบนี้เลยครับ ถ้าอยู่ที่บ้านผมอะยองอะ ทุกคนอาจจะเคยไปเที่ยวตัวเมืองเวียงจันทน์นะครับ เขาก็จะเคยเห็นแบบเป็นแถวตัวเมืองเวียงจันทน์แสงไฟมีเยอะขนาดไหนนะครับ บางพื้นที่ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับ ว่ามันมีแสงไฟแบบนี้หรือเปล่านะครับ แต่นี่คืออยู่ที่เมืองไทยนี่คือเขาเปิดไฟถึงสี่เลนเลยนะครับ ทั้งกลางหรือทั้งขอบล่างขอบบนอะไรแบบนี้นะครับ คือเขาเปิดไฟหมดเลยนะครับ อยู่ที่ประเทศไทยนะ มันก็เลยแบบไม่รู้น่ากลัวเลย ผมออกมาอยู่กลางถนนแบบนี้นะครับ บางทีผมก็ได้เห็นเป็นรถตำรวจนะครับ ที่รถกระบะหรือเขาปิกอัพเนาะ ที่เขาออกไปตรวจหรือว่าออกไปประจำการของเขาอะไรประมาณนี้นะครับ ที่ผมเห็นรถเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ บางครั้งบางทีนะก็เจอบ่อยมากเลยนะครับ นี่เลยครับ สิ่งที่อยู่ที่เมืองไทยที่ความปลอดภัยสูงมากเลยครับ ก็จะมีเป็นรถตำรวจออกไปปฏิบัติหน้าที่เนาะ หรือว่าออกไปกลัวว่าจะมีคนร้ายชิงทรัพย์ หรือว่ากลัวว่าจะมีคนร้ายจี้แบบนี้นะครับ แต่ว่าอยู่ที่เมืองไทยนี่คือคนเดินนะครับ ตอนกลางคืนนี่แทบจะไม่มีเลยนะครับ นี่ก็ประมาณ 3 ทุ่มครึ่งแล้วนะครับ คนก็ส่วนมากจะมีแต่รถนะครับ เป็นรถยนต์นะครับ หลักๆเลยนะครับ แล้วก็จะเป็นรถมอเตอร์ไซค์ อันนี้ก็คืออยู่เขตแถวนี้ก็มีร้านคงร้านค้าอะไรก็เยอะมากเลยนะครับ มันก็เลยแบบว่าจะไม่ค่อยมีว่าเป็นโจรหรือเป็นคนร้ายที่จะมาชิงทรัพย์อะไรแบบนี้นะครับทุกคนครับ สิ่งที่ผมได้อยู่ที่เมืองไทยนานๆนะครับ มันเป็นแบบนี้นะครับ สิ่งที่เราได้อยู่นะครับ แล้วอย่างที่ประเทศลาวนะครับทุกคนครับ มันดูน่ากลัวนะครับ แล้วก็ มันมีนะครับที่แบบว่าคนร้ายชิงทรัพย์กันแบบนี้ครับ แล้วบ้านคนรวยๆ นะครับ อยู่ที่เวียงจันทน์นะครับ สมัยนี้นะครับ ผมบอกเลยว่า มีแต่เป้าหมายของโจรนะครับ เพราะว่าอยู่ที่ประเทศไทยนี่มันไม่ได้เป็นอย่างนั้นนะครับ ความปลอดภัยมันสูงนะครับ อยู่ที่ประเทศลาวนี่ผมเคยเห็นออกข่าวอยู่นะครับ ที่แบบว่ามีเกี่ยวกับโจรนะครับ เขามาปล้นนะครับ ปล้นเป็นบ้านคนรวยนะครับ หรือเศรษฐีลาวอะไรแบบนี้นะครับ แต่นี่คืออยู่ที่ประเทศไทยนี่คือมันไม่มีเลย นี่แหละครับ ก็จะมีเป็นร้านคงร้านค้าแบบนี้นะครับ ก็อยู่มันแตกต่างกันหลายทุกคนนะ ความปลอดภัยสูงนะครับ หรือว่าเกี่ยวกับเจ้าหน้าที่ทหารตำรวจอะไรแบบนี้นะครับ เพราะว่าอยู่ที่ประเทศไทยนี่ก็คือแบบนี้นะครับ มีแต่รถ มีแต่ร้านอาหารนะครับ แล้วก็มีแต่ผู้คนนะครับ ที่เขาอยู่กันแถวนี้นะครับ นี่ผมก็เดินยาวอยู่ทุกคนนะครับ เดินไปไกลให้ดูนะ เพราะว่าเลียบพื้นแถวนี้จริงมันก็มีแต่รถนะครับ แล้วก็มีแต่ร้านคงร้านค้าแบบนี้ครับ มันก็เลยแบบว่า หนึ่งมีคนเยอะนะครับ มันก็ดูความปลอดภัยกว่านะครับ ถ้าว่ามันดูแบบบ้านแล้วก็แบบเปลี่ยวๆ นะครับ ก็คือดูน่ากลัวนะครับ อันนี้เขาเป็นซอยนะครับ ผมบอกเลยว่าอยู่ที่ประเทศไทยนี่คือ ไม่รู้แบบน่ากลัวนะครับ ตอนกลางคืนหรือตอนกลางวันแบบนี้นะครับ ถ้าเป็นโจรหรือชิงทรงชิงทรัพย์นี่คือน้อยมากครับ อยู่ที่ประเทศลาวนี่อย่างสมัยนี้นี่คือชิงทรัพย์นี่คือเยอะมากเลยนะครับ ถ้าว่าเป็นบ้านใครที่แบบมีเงินหรือว่าเป็นบ้านเศรษฐีนะครับ เป็นคนเศรษฐีลาวอ่ะ หรือว่าบ้านคนรวยนะครับ ก็คือโดนชิงทรัพย์นะครับ อย่างสมัยนี้นี่คือแบบบ่อยมากเลยนะ ที่ผมเห็นเขาลงทางเฟซบุ๊ก ทางเขาเตือนภัยทางเฟซลาวเลยแบบนี้นะครับ ที่แบบว่าคนรวยโดนปล้นอะไรแบบนี้นะครับ บางคนก็โดนเขาจี้ จี้ไปก็ไม่ทำร้ายนะครับ บางคนก็โดนทำร้ายจนตุยนะครับ เป็นแบบนี้นะครับ อยู่ที่ประเทศลาวนะครับ อันนี้ผมก็ได้ถ่ายเรื่องบรรยากาศอยู่ที่ประเทศไทยนะครับ ก็ให้ทางบ้านผมดูก็แล้วกันว่าทางบ้านเรากับอยู่ทางประเทศไทยอ่ะ อยู่ทางไหนจะมีความอันตรายกว่าหรือว่าปลอดภัยกว่านะครับ อันนี้ก็คือผมลองยกตัวอย่างให้ทุกคนดูก็แล้วกันนะครับ สิ่งที่ผมได้มาเห็นหรือผมได้มาดูนะครับทุกคนครับ มีแบบนี้นะครับ คนเดินนะครับ อย่างผมอยู่แบบนี้คือไม่มีนะ ต่อให้มีคนเดินก็จริง คืออยู่ร้านอาหารนะทุกคนนะ เลื่อนหน้าร้านอาหารนะครับ เป็นแบบนี้นะครับ แล้วผมจะเดินขึ้นไปสักนิดนึงทุกคนครับ ไกลแล้วนะครับ แบบเป็นแบบนี้นะครับทุกคนครับ นี่เลยครับ อยู่ที่ประเทศไทยนะ มันถามว่าดูน่ากลัวไหม มันไม่ดูน่ากลัวนะ แต่ในกล้องผมอาจจะดูสว่างนิดนึงค่ะนะครับทุกคนครับ แต่ว่า แต่กลางคืนแบบนี้ผมมองตาเปล่านะ จะดูมืดนะครับ แต่ผมมอง <laughs> ในกล้องมันจะดูสว่างครับทุกคนครับ เป็นแบบนี้แหละครับ มันก็เลยแบบไม่ค่อยดูน่ากลัว เพราะว่าแสงไฟมันมีเยอะนี่ครับ เขาก็เปิดแบบนี้กันนะครับทุกคน เห็นนะครับ เพราะว่ามันแตกต่างกันหลาย เพราะว่าหนึ่งมันก็เป็นเมืองเจริญแหละ แล้วสองมาก็เหมือนโจรเขาจะชิงทรงชิงทรัพย์อะไรกันแบบเนี้ย มันก็จะไม่ค่อยมีกันนะครับ เดี๋ยวผมจะย้อนกลับนะครับ นี่ครับ แล้วรถมอเตอร์ไซค์ก็เยอะด้วยนะครับ มันเป็นแบบนี้แหละ เพราะว่าคนที่จะชิงทรัพย์จริงๆ อ่ะ เขาจะไม่ค่อยมาปล้นกับคนที่เดินไปหรอก เพราะว่าหนึ่งมันก็ไม่มีอะไรให้จะยึดใช่ไหม ทรัพย์สินมันไม่มีเยอะ แล้วสองมานี่คือ ครับ ถ้าโจรเขาจะปล้นจริงๆ ก็คือจะเป็นรถมอเตอร์ไซค์แบบนี้นะครับ แต่ว่าเราก็ต้องระวังเกี่ยวกับกุญแจนะครับ แต่คืออยู่ที่ประเทศไทยนี่ผมบอกเลยว่าความปลอดภัยสูงครับ แต่ว่าตอนที่ผมก่อนจะถ่ายนะครับ ผมเห็นรถตำรวจผ่านไปสองคันแล้วนะครับ แต่ผมไม่ทันถ่ายคลิปนะครับทุกคนครับ มันเป็นแบบนี้นะครับ แต่มันดูจะแบบเปลี่ยวๆ นิดนึงนะครับ ความปลอดภัยอยู่ที่ประเทศไทยกับอยู่ที่ประเทศลาวนะครับ อยู่ที่ประเทศไทยนี่คือแบบว่าโจรเข้าบงเข้าบ้านนะครับ จะไม่ค่อยเข้าได้นะครับ หนึ่งนะครับ เดี๋ยวสองมา ต่อให้เข้าอะไรก็แล้วแต่นะครับ ต้องโดนจับอยู่ดีนะครับ แล้วหนีไม่รอดนะ โจรอยู่ที่ประเทศไทยนี่ ถ้าโจรอยู่ที่ประเทศลาวนะครับ คือเขาบุกเข้าหรือว่าเจ้าของบ้านเห็นหน้าเห็นตาก็แล้วแต่นะครับ เอาปืนจี้หัวหรือลนขู่นะครับ เท่าไหร่ก็แล้วแต่นะครับ ก็จับเขาไม่ได้นะครับ นี่ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าคนที่เป็นโจรน่ะ เขาเป็นคนยังไงประเภทไหนนะครับ เราไม่รู้กันนะครับ หรือว่าเขาเกี่ยวกับเป็นผู้ใหญ่ผู้โตเหรอ แล้วเขามาทำแบบนี้นะครับ มันเป็นแบบนี้นะครับทุกคนครับ ที่ผมเคยเห็นที่เขาไปปล้นเฮือนเศรษฐีลาวนะครับ มีผู้หญิงคนลาวคนหนึ่งที่เขาออกมาเล่านะครับ ก็เอารถหรูๆ เอารถกระบะนี่แหละครับ ไปจอด แล้วก็มีเจ้าหน้าที่ตำรวจปลอมนะครับ ก็ลงมากันเจ็ดแปดคนเนี่ยนะครับ ที่เข้ามาปล้นบ้านผู้หญิงคนหนึ่งนะครับ มันเป็นแบบนี้นะครับ เพราะบ้านผู้หญิงคนนั้นก็อยู่กันแค่สองคนแบบนี้นะครับ หรือว่าอาศัยอยู่กับเพื่อนบ้านอีกคนหนึ่งนะครับ เป็นแบบนี้ครับ ที่เขาโดนปล้นนะครับ แล้วก็มีเป็นหลายหลัง คือหลังแบบมีหลายหลังคาบ้านอะ ที่ว่าหลายเฮือนนะครับ ที่แบบว่าบางทีเขาออกไปทำงานข้างนอกนะครับ ก็คือโดนแงะ โดนปล้นแบบนี้ครับ ยิ่งเป็นหอพักนะครับ อยู่ที่บ้านผมนะครับ อยู่ที่เวียงจันทน์นะ ยิ่งไม่ค่อยปลอดภัยเลย ยิ่งผมบอกว่าผมซื้อรถเวฟ 100 มาหนึ่งคันนะครับ ผมขี่ประมาณสักสองสามครั้งนะครับ บางทีก็หายเลย เป็นแบบนี้นะครับ เพื่อนผมก็อยู่ที่เวียงจันทน์นะครับ เขาซื้อรถมาได้แค่ 2 วันนะครับ เขาเอาไว้ตรงที่ห้องนี่ครับ ตรงที่หน้าห้อง ตอนที่เขาเพิ่งออกรถมานะครับ เขาก็เลยโดนนะครับ โดนปล้นไปเฉยอ่ะทุกคนครับ โดนมีโจรขโมยไปเฉยอ่ะ แต่ก็จับไม่ได้นะครับ รถเขาว่าเอาไปมันก็เป็นรถเถื่อนไหม แต่ว่า คนอยู่ทางบ้านผมเขาก็ใช้รถเถื่อนกันเยอะมากเลยครับ ยิ่งแบบเป็นมอเตอร์ไซค์อะไรแบบนี้นะครับ ก็นี่ครับที่แบบว่าหลายคนที่เขามาเตือนภัยนะ เกี่ยวกับเป็นบ้านของเราหรือว่าเป็นบ้านใครที่มีเงินมีคำไว้ในบ้านนะครับ ผมก็อยากฝากว่า ถ้าเรามีทรัพย์สินเยอะ เราอย่าเอาไว้ในบ้านนะครับ หรือเป็นสร้อย หรือว่าเป็นเงินคำนะครับ หรือว่าเป็นเงินสดอะไรแบบนี้ครับ ถ้าเรามีบัญชีเราก็เอาไปไว้ในบัญชีเอานะครับ ให้มีความปลอดภัยสูงกับตัวเราดีกว่า ถ้าว่าเราเอาไว้ในบ้านมันก็จะเสี่ยงอันตรายด้วยนะครับ เพราะว่ามีโจรนะครับที่จะมาปล้นบ้านเรานะครับ เราก็ไม่ต้องให้มาจะสูญเสียอะไรเยอะมากนะครับทุกคนครับ มันเป็นแบบนี้นะครับ ก็คือประเทศไทยนะครับทุกคนครับ ก็กลางคืนนะครับ ก็ยังมีรถผ่านเยอะแยะมากมายนะครับ เดี๋ยวแสงไฟบ้านเมืองเขาก็ผมบอกเลยว่าแสงสว่างมากนะครับ แต่ว่าตรงบ้านผมคือเป็นบ้านนอกเลย คือมืดตึ๊บนะครับ กลางคืนนะครับ นี่ก็ดูท้องฟ้านะครับ ดูแบบสว่างนะ แต่ว่าในกล้องอาจจะดูมืดนิดนึงนะ แต่ว่าผมมองระยะสายตานี่คือยังสว่างมากเลยนะครับ ดูแบบกำลังตะเว็นจะขึ้นเหรอครับ หรือว่ากำลังลับขอบฟ้าอะไรแบบนี้นะครับทุกคนครับ คลิปนี้ผมก็จะขอลาไปก่อนแล้วนะครับ ที่ผมก็จะออกมาเตือนภัยที่ใครมีเงินคำที่เยอะมากที่แบบว่าเก็บเอาไว้ในบ้านนะครับ ผมก็จะบอกว่าเราเอาไปไว้ธนาคารดีกว่าครับ เอาไว้ให้มันปลอดภัยกว่า คันว่าเราเอาไว้ในบ้านเนาะ มันคืนดีคืนร้ายเราก็ไม่รู้ว่ามันจะมีอะไรบ้างหรือว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ แต่ว่าเกี่ยวกับทรัพย์สินเรานี่แหละครับ ที่แบบเราหามาอะไรมันก็เหนื่อยใช่ไหม เดี๋ยวมีคนมาปล้นอีกนะครับ คลิปนี้ผมก็จะขอลาไปก่อนนะครับ ก็จะมืดๆหน่อยนะครับทุกคนครับ วันนี้สวัสดีครับ